ครับ สวัสดีครับสำหรับ หน่วยที่ 4 ในเรื่องของการวัดผลนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาของเรานะครับ เมื่อเราศึกษาเสร็จเราก็ต้องมีการวัดผลว่าเราศึกษาหน่วยที่ 4 นี้สำเร็จผลหรือไม่นะครับ การวัดผล ของหน่วยที่ 4 เรื่องของตลาดปัจจัยการผลิตสำคัญ เหมือนกับหน่วยอื่นๆนะครับ ในชุดวิชา 33207 ก็คือเขาจะวัดผลว่านักศึกษาเนี่ยมีความรู้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาในหน่วยที่ 4 หรือไม่นะครับ เรามาดูแนวทางการวัดผลการศึกษานะครับ การประเมินผลการศึกษาในหน่วยที่ 4 เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ นักศึกษามีความรู้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนการศึกษาในแต่ละตอนหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่นักศึกษาจะ ผ่านการประเมินผลไปได้เนี่ยก็จะต้องดูว่า มีความรู้ความเข้าใจตรงตามวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้ในแต่ละตอนที่เราศึกษาไหมนะครับถ้าเรามีความรู้ตรงตามวัตถุประสงค์นั้นเราเข้าใจวัตถุประสงค์นั้นชัดเจน คำถามต่างๆที่ออกมา เราก็จะสามารถตอบได้นะครับ อันนี้เป็นหลักการสำคัญที่สุดในการศึกษาออนไลน์นะครับของชุดวิชา 33207 และชุดวิชาต่างๆของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับว่าตัวอย่างของการวัดผลในตอนที่ 4.1 เป็นยังไงอันนี้ ผมเสนอให้เป็นตัวอย่างการวัดผลเพื่อทำให้นักศึกษาเข้าใจวิธีการวัดผลนะครับขอย้ำว่านี่ไม่ใช่ข้อสอบและ ไม่ใช่แนวข้อสอบแต่เป็นการทำให้นักศึกษาเข้าใจเฉยๆว่าการสอบ ของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเขาต้องการให้นักศึกษามีความเข้าใจในวัตถุประสงค์ต่างๆแล้วเราจะต้องมีความเข้าใจแล้วเราจะสามารถผ่านข้อสอบได้ถ้าเราเข้าใจวัตถุประสงค์ต่างๆได้ชัดเจนนะครับ ตัวอย่างนะครับ การวัดผลตอนที่ 4.1 เนี่ยเขาจะระบุวัตถุประสงค์ไว้ในแผนการศึกษาที่นักศึกษาสามารถศึกษาได้จากเอกสารการสอนนะครับ จะระบุไว้ว่าเมื่อนักศึกษาศึกษาตอนที่ 4.1 จบแล้วนักศึกษาสามารถ นะครับข้อ 1 อธิบายถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตลาดปัจจัยการผลิตได้นะครับ ข้อ 2 นักศึกษาจะต้องสามารถอธิบายอุปสงค์ต่อปัจจัยการผลิตได้นะครับ ข้อ 3 นักศึกษาจะต้องอธิบายอุปทานของปัจจัยการผลิตได้ นะครับ และ ข้อ 4 นักศึกษาจะต้องอธิบายดุลยภาพของตลาดปัจจัยการผลิตได้นะครับ เรามาดูนะครับว่านักศึกษามีความรู้ตรงตามวัตถุประสงค์ทั้ง 4 ข้อนี้ นักศึกษาก็จะสามารถผ่านการประเมินผลในตอนที่ 4.1 ได้ แล้วตัวอย่างมันจะเป็นยังไงนะครับครับตัวอย่างวัตถุประสงค์ข้อที่1นะครับนักศึกษาจะต้อง มีความรู้ในเรื่องของ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตลาดปัจจัยการผลิตนะครับเพราะหนึ่งเขาก็เลยถามความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับ ปัจจัยการผลิตอย่างเช่น ข้อใดเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินในทางเศรษฐศาสตร์สำหรับกิจการประมง นะครับ ข้อกอ ท่าเรือ ข้อขอ เรือ ข้อคอ ปลาข้องอ อวนข้อจอ กฎหมาย ที่ดินคืออะไรครับ นักศึกษาก็ต้องทำความเข้าใจว่าที่ดินคืออะไรที่ดินคือพื้นที่ที่ใช้ในการทำการผลิตสินค้าและบริการนั้น สินค้ากิจกรรมการผลิตสินค้าและบริการสำหรับกิจการประมงก็คือการ จับปลาหรือจับสัตว์น้ำทะเลต่างๆเพื่อนำมาจำหน่ายใช่ไหมครับ ที่ดินที่ใช้คืออะไร พื้นที่ที่ใช้ในการผลิตสินค้านะครับ พื้นที่ที่ใช้ในการผลิตสินค้าสำหรับกิจการประมงก็คือท้องทะเลใช่ไหมครับ รวมถึงทรัพยากรต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลตรงนั้นนั่นคือปัจจัยประเภทที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกอท่าเรือเราไม่ได้จับปลาที่ท่าเรือแน่ๆท่าเรือไม่ใช่นะครับ ข้อขอเรือก็ไม่ใช่เพราะเรือไม่ใช่ที่ดินเรือเป็นทุนนะครับ ข้องออวนก็เป็นทุนเช่นกันนะครับคือปัจจัยการผลิตที่ใช้แต่ไม่ใช่แรงงานไม่ใช่ที่ดินแล้วก็ไม่ใช่ผู้ประกอบการนะครับกฎหมายก็ไม่ใช่นะครับ คำตอบก็คือปลาเพราะปลาคือทรัพยากรที่อยู่ในท้องทะเลที่เราไปจับปลานะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินในทางเศรษฐศาสตร์สำหรับกิจการประมงคือ ปลานะครับ ข้อ2นะครับ ก็คือวัดผลตามวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือเราจะต้องเข้าใจเรื่องของอุปสงค์ต่อปัจจัยการผลิตนะครับอุปสงค์ต่อปัจจัยการผลิตนะครับ เขาถามว่า ข้อใดคือสมการอุปสงค์ต่อแรงงานนะครับในตลาดแรงงานที่มีตลาด ผลผลิตเป็นแบบแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ ตลาดปัจจัยการผลิตเป็นแบบแข่งขันสมบูรณ์แต่ตลาดผลผลิตจะมี2อย่างที่เราศึกษาคือแข่งขันสมบูรณ์กับแข่งขันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับถ้าตลาดผลผลิตเป็นแบบแข่งขันสมบูรณ์เนี่ย ราคาจะเท่ากับ MR นะครับราคาเท่ากับ MR ค่าที่ได้มันก็จะเป็น VMPL ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตลาด ปัจจัยตลาดผลผลิตแบบแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะใช้ MP คูณด้วย MR ก็จะได้ค่าออกมาเป็น MRP นะครับ MRP หรือ Marginal Revenue Product ตอนนี้มันเป็นตลาดแรงงานก็จะเป็น MRPL หรือ Marginal Revenue Product of Labor นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ W ก็คือค่าจ้างนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะครับ ข้ององูก็คือ MRPL มีค่าเท่ากับ W นะครับ อันนี้คือข้อ2นะครับข้อ3ก็จะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ข้อที่3ก็จะทำให้นักศึกษารู้จักอุปทานนะครับ อุปทานนะครับราคาของปัจจัยการผลิตกับปริมาณอุปทานมีความสัมพันธ์กันตามข้อใด นะครับข้อกมีความสัมพันธ์โดยตรง ข้อขมีความสัมพันธ์ผกผัน ข้อคมีความสัมพันธ์โดยอ้อมข้องอมีความสัมพันธ์หลายทางและข้อจอไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับ จากที่เราเรียนไปในบทเรียนนะครับ ปัจจัยการผลิตเนี่ยอุปทานของปัจจัยการผลิตก็คือ ปริมาณปัจจัยการผลิตที่เจ้าของปัจจัยการผลิตยินดีนำมาเสนอขายนะครับที่ระดับราคาต่างๆในช่วงเวลาหนึ่งโดยกำหนดให้ปัจจัยอื่นมีค่าคงที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเจ้าของปัจจัยการผลิตเขาก็ต้องการได้รับรายได้สูงสุดจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นยิ่งราคาปัจจัยการผลิตสูงเท่าไหร่เขาก็จะยินดีเสนอปัจจัยขายปัจจัยการผลิตมากเท่านั้นจริงไหมครับ นะครับถ้าราคาปัจจัยการผลิตต่ำๆเนี่ยเจ้าของปัจจัยการผลิตบางคนหรือบางเจ้าเขาก็ไม่เสนอขายนะครับเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถนำปัจจัยการผลิตตรงนั้นไปใช้อย่างอื่นได้ดีกว่าเขาก็อาจจะไม่ขายนะครับ ปัจจัยการผลิตในตลาดปัจจัยการผลิตเพราะฉะนั้น ราคาของปัจจัยการผลิตจึงมีความ สัมพันธ์ ในทิศทางเดียวกัน กับ ปริมาณปัจจัยการผลิตจะมีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันกับราคาของปัจจัยการผลิตนะครับนั่นก็คือมีความสัมพันธ์โดยตรงกัน นะครับ นั่นก็คือคำตอบคือข้อกอไก่นะครับ ถ้านักศึกษาเข้าใจ เนื้อหาดีนักศึกษาก็จะสามารถตอบคำถามได้ตรงกับวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่4นะครับวัตถุประสงค์ข้อที่4เนี่ยจะกำหนดว่านักศึกษาจะต้อง มีสามารถอธิบายเรื่องของการกำหนดราคาปัจจัยการผลิตได้นะครับ เราจะอธิบายได้ถ้าเรารู้จักเนื้อหาดีเราก็จะเข้าใจว่ากลไกมันเกิดอะไรขึ้นนะครับข้อ4เนี่ยเขาถามว่า ถ้าเรากำหนด ราคาปัจจัยการผลิตให้สูงกว่าราคาตลาดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าสูงกว่าราคาตลาดนะครับราคาที่สูงขึ้นก็จะทำให้อุปทานของปัจจัยการผลิตคือเจ้าของปัจจัยการผลิตจะเสนอปัจจัยการผลิตที่ในปริมาณที่มากขึ้นในขณะที่หน่วยผลิตที่ต้องการซื้อปัจจัยการผลิตต้องการซื้อปัจจัยการผลิตลดลงนะครับเพราะราคามันสูงขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนขายขายมากขึ้นแต่คนซื้อซื้อน้อยลงมันก็มีปัจจัยการผลิตเหลือถูกไหมครับปัจจัยการผลิตที่เหลือนี้ก็คือมีอุปทานมากกว่าอุปสงค์นั่นก็คือเกิดอุปทานส่วนเกินในข้ององูนะครับ นี่คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีความเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ชัดเจนตอบวัตถุประสงค์ได้เราก็จะสามารถผ่านการประเมินผลตรงนี้ไปได้นะครับดังนั้นบทสรุปที่สำคัญของหน่วยที่4นะครับก็คือ เราจะต้องทำความเข้าใจวัตถุประสงค์นะครับในแต่ละตอนนะครับให้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับนักศึกษาจะต้องอ่านทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ในแต่ละตอนให้เข้าใจก่อนที่จะศึกษารายละเอียดของเนื้อหานะครับแล้วเมื่อเราศึกษาเนื้อหาของแต่ละตอนครบถ้วนแล้วเราก็ต้องกลับมาทบทวนวัตถุประสงค์ของแต่ละตอนว่าเรามีความรู้ความเข้าใจตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับถ้ายังมีประเด็นที่ยังเข้าใจไม่ตรงนะครับไม่ครบถ้วนเราก็ต้องกลับไปทบทวนนะครับให้ ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับจนกว่าเราจะเข้าใจตรงกับวัตถุประสงค์ข้อนั้น ในทุกๆตอนนะครับเมื่อเราทำได้เช่นนี้เราก็จะมั่นใจได้ว่าเราจะสามารถสอบผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักแนวทางการประเมินการศึกษาซับนะครับสำหรับในหน่วยที่ 4 และหน่วยอื่นๆที่นักศึกษาจะต้องมีความเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วทุกคนจะสอบผ่านได้ด้วยดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ครับหลังจากได้สรุปเนื้อหากันในหน่วยที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเรามาดูคำถามทบทวนกันสัก 4-5 ข้อนะครับเริ่มจากข้อที่ 1 เลยนะครับถามว่ามูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP นั้นเท่ากับข้อใดนะครับ ที่เราเรียนกันก็จะนักศึกษาคงจำได้ว่า GDP นั้นเราวัดกันได้จาก 3 ด้านนะครับคือด้านรายได้ด้านรายจ่ายแล้วก็ด้านการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้นักศึกษาคงตอบกันถูกนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของรายได้รวมของเจ้าของปัจจัยการผลิตขั้นปฐมนะครับถูกต้องนะครับอันที่2ก็คือด้านรายจ่ายก็คือรายจ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายนะครับ อันที่3ก็คือ ผลรวมมูลค่าเพิ่มในกระบวนการผลิตนะก็คือการวัด ตัว GDP ในด้านการผลิตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบถูกทั้ง3ข้อนะครับ ข้อที่2ครับคำว่าอุปสงค์มวลรวมหรือว่า aggregate demand นะครับในระบบเศรษฐกิจอาจวัดได้จากการคำนวณ GDP ในด้านใดนะครับคำว่าอุปสงค์มวลรวมนั้นก็คือเรื่องของการต้องการซื้อใช่ไหมฮะความต้องการซื้อการใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นในการ ดูอุปสงค์มวลรวมนั้นเราสามารถที่จะดูจากการคำนวณ GDP ทางด้านรายจ่ายนะครับไม่ใช่ด้านรายได้หรือด้านการผลิตนะครับเพราะว่าด้านรายจ่ายนั้นก็จะแสดงถึงตัว C ก็คือตัวอุปสงค์ของครัวเรือนนะครับตัว I ก็คือตัวอุปสงค์ในการลงทุนของ ทางภาคธุรกิจนะครับตัว G ก็จะเป็นตัวอุปสงค์ของการอุปโภคของรัฐบาลนะครับแล้วก็ตัว X ลบ M ก็หมายถึงอุปสงค์ของภาคต่างประเทศนะครับสุทธินะฮะเนื่องจากตัว X ก็คืออุปสงค์ของทางฝั่งต่างประเทศตัว M ก็จะเป็นอุปสงค์ของทางฝั่งของไทยหักกลบกันก็จะเป็นการอุปสงค์ของต่างประเทศสุทธินะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ทางด้านรายจ่ายนะครับ ถัดไปนะครับข้อที่ 3 ถามว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบการจัดทำบัญชีรายได้ประชาชาติของไทยคือข้อใดนะครับมีสำนักงานสถิติแห่งชาติสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับอันนี้ก็ต้องตอบว่าสำนักงานสภาพัฒนาการ เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับสำหรับหน่วยงานนี้นอกจากจะทำบัญชีรายได้ประชาชาติแล้วก็ยังเป็นผู้มีหน้าที่ทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งทำมาตั้งแต่ต้นปี 2504 เป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นแผนแม่บทในการบริหารเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจของไทยนะครับสำหรับหน่วยงานอีก2หน่วยงานที่เหลือก็จะมีความสำคัญเช่นกันนะครับตัวสำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นมีหน้าที่ในการทำสำมะโนประชากรนะฮะสำรวจสำมะโนประชากรของประเทศไทยแล้วก็ทางด้านต่างๆนะทุกๆ10 ปี แล้วก็เป็นที่รวบรวมของการเก็บข้อมูลสถิติของประเทศที่สำคัญนะครับ ถัดมาสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็จะเป็นสำนักงานหนึ่งในกระทรวงการคลังนะคล้ายๆเป็นเสนาธิการนะของในกองทัพเลยนะครับในตัวนโยบายการคลังต่างๆนะที่เราเจอกัน ในปัจจุบันหลายๆอย่างทั้งด้านการใช้จ่ายหรือการภาษีต่างๆนั้นก็มาจาก สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี้นะครับตัวสำนักงานนี้เขาก็จะมีหน่วยวิจัยหน่วยวิเคราะห์ทางด้านต่างๆแล้วก็ออกเป็นนโยบายต่างๆเอามาใช้กันในระบบเศรษฐกิจครับ โอเคเราเหลือกันอีก2ข้อนะครับข้อถัดไป ก็คือองค์ประกอบของ GDP ด้านรายจ่ายของไทยในข้อใดคิดเป็นสัดส่วนมากที่สุดนะครับก็จะมีพวกเราจำได้ใช่ไหมครับว่าองค์ประกอบด้านรายจ่ายก็จะมีการบริโภคการลงทุนตัว I นะครับการอุปโภคของรัฐบาลตัว G แล้วก็การส่งออกสุทธิก็คือการส่งออกตัว X ลบด้วยการนำเข้าตัว M นะครับจะสังเกตเห็นจากที่ในตอน ท้ายของที่นำเสนอสักครู่นะฮะที่เป็นกราฟแท่งๆๆๆเรียงกัน4แท่งนั้นแท่งที่มีความสูงมากที่สุดในแต่ละปีแต่ละปีนั้นก็คือแท่งของการบริโภคนั่นเองนะครับในหลายๆประเทศในส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบริโภคนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่การบริโภคมีสัดส่วนสูงที่สุดนะฮะยังในประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศจีนนั้นการบริโภคเขามีผลต่อระบบเศรษฐกิจมากนะฮะเพราะว่าเนื่องจากมีสัดส่วนที่สูงนะครับ ส่วนการใช้จ่ายในด้านอื่นๆก็มีความสำคัญเช่นกันฮะโดยเฉพาะของประเทศไทยนะครับที่จะต้องอาศัยการลงทุนจากต่างประเทศนะฮะเข้ามาขยายเศรษฐกิจการใช้จ่ายของรัฐบาลนะฮะที่ต้องคอยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำอย่างในปัจจุบันช่วงโควิดนี้นะครับก็ต้องใช้จ่ายอย่างหนักนะฮะเพื่อที่จะให้ รายได้ของประชาชนนั้นมีอยู่ต่อเนื่องนะครับส่วนการส่งออกสุทธินี้ก็จะมีความสำคัญของไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราพึ่งพิงการส่งออกเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถควบคุมได้นะฮะการส่งออกสุทธิจะมากจะน้อยนั้นขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราไทยเป็นผู้ส่งออกสุทธิอยู่นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับถามว่าภูมิภาคของไทยที่มีมูลค่าผลิตภัณฑ์ภาคต่ำที่สุดหรือว่า GPP ต่ำที่สุดคือข้อใดนะครับในข้อนี้ตัวช้อยแรกออกมาหลอกเรานะครับก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นเป็นภูมิภาคที่ GPP สูงที่สุดนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น GPP ไม่ได้สูงที่สุดนะครับแต่ว่าขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็มีประชากรมากที่สุดนั่นเองนะครับในภาคตะวันออกนั้น GPP สูงเป็นอันดับที่2นะครับมีขนาดเล็กแต่ว่า GPP สูงเป็นอันดับที่2เลยเนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่จำนวนมากนะครับคำตอบในข้อนี้จึงตอบข้อสุดท้ายก็คือภาคตะวันตกนะครับที่ มี GPP ต่ำที่สุดนะฮะภาคตะวันตกก็จะมี 6 จังหวัดทางโซนกาญจนบุรีราชบุรีโซนนั้นนะครับก็จะเป็นโซนที่ใช้ทำการเกษตรนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมหรือการท่องเที่ยวสูงนักนะครับก็เลยเป็นภูมิภาคที่ GPP ต่ำที่สุดแต่ถ้าข้อนี้ถามว่า ภาคเศรษฐกิจใดที่มีมูลค่าผลิตภัณฑ์ ภาค GPP ต่ำที่สุดก็ต้องตอบว่าภาคการเกษตรนะเพราะว่าในส่วนใหญ่ของประเทศไทยเรานั้น การจะมีรายได้มาจากภาคการบริการและก็การอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับเนื้อหาในหน่วยที่ 5 แล้วก็คำถามทบทวนนั้นก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับนักศึกษาสามารถที่จะทบทวนเนื้อหาในเอกสารการสอนนะครับแล้วก็ทำ ฝึกแบบฝึกปฏิบัติก่อนเรียนและหลังเรียนอย่างละ10 ข้อนะครับก็จะสามารถที่จะทำความเข้าใจและก็สามารถสอบผ่านเนื้อหาในวิชานี้ได้ไม่ยากนะครับก็ทั้งในวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักศึกษาโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับในส่วนนี้ ผมก็จะมีข้อคำถามนะครับให้นักศึกษาเนี่ยได้ลอง คิดตามไปด้วยนะครับเพื่อให้การอ่านหนังสือของเราเนี่ย มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับผมก็จะมีข้อคำถามซึ่งเป็นกิจกรรมให้นักศึกษาเนี่ยทั้งหมด5ข้อนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ข้อที่1นะครับ ลองช่วยกันคิดดูครับว่า เป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับอันนี้คิดตามไปพร้อมๆกันนะครับเอาละผมให้เวลา สักครู่หนึ่งนะครับ ครับโอเคครับถ้าเกิดว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะตอนที่ผมได้เริ่มบรรยายเรื่องเนื้อหาเนี่ยเราก็จะทราบว่าเป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เป้าหมาย4ประการหลักๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเติบโตนะฮะการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วหลังจากที่เติบโตแล้วเนี่ย มันก็ควรจะเป็นเป้าหมายได้อีกนะฮะก็จะเป็นเรื่องของเสถียรภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพจริงๆจริงๆเราน่าจะเริ่มต้นด้วยประสิทธิภาพก่อนงั้นผมเรียงใหม่นะครับเรื่องของโอเคเป้าหมายแรกคือเรื่องจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจนะครับมาเรื่องของเป้าหมายที่2เป้าหมายเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มาเป้าหมายที่3ซึ่งเป็นเป้าหมายทางด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และเป้าหมายที่4ก็คือเป้าหมายเรื่องของความยุติธรรมนะครับภายในระบบเศรษฐกิจนะครับอันนั้นก็จะเป็น เป้าหมายหลักๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ บรรลุได้โดยใช้นโยบายการเงินนโยบายการคลังและนโยบายการค้านะครับส่วน วิธีการจะเป็นยังไงเนี่ย ต้องลองอ่านเพิ่มเติมนะครับในหน่วยที่ผมเขียนเอาไว้นะครับผม ครับ นี่มา ข้อที่2นะครับ ก็อยากให้ช่วยนะครับอย่างนี้คือระบุนะเครื่องมือนโยบายการเงิน ไม่ทราบว่ามีใคร พอจะจำได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ลองคิดดูครับ ครับ เครื่องมือนโยบายการเงินเนี่ย ที่นึกถึงง่ายๆเลยนะฮะที่นักศึกษาน่าจะคุ้นเคยเลยก็คือ อัตราดอกเบี้ยอันนี้ชัดสุดใช่ไหมฮะอัตราดอกเบี้ยนะฮะ ยากขึ้นมาหน่อยซึ่งไม่ค่อยได้ เราไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ก็จะเจอในตำราก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมนะฮะเงินสดสำรองนะตามกฎหมายของธนาคารพาณิชย์ นะฮะ นะแล้วก็อาจจะ ไม่คุ้นเลยก็คือเรื่องของการซื้อขายพันธบัตร นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ การใช้มาตรการอื่นๆอย่างเช่นขอความร่วมมืออันนี้นะครับสาเหตุที่ผมบอกว่านักศึกษาจะไม่คุ้นเลยเนี่ยก็คืออาจจะยังไม่ได้เข้าไปทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะครับพอเราอ่านจากตำราเนี่ยส่วนที่คุ้นมากที่สุดคืออัตราดอกเบี้ยเพราะว่านักศึกษาเนี่ยก็จะอะไรนะคุ้นเคยนะครับ ไปกู้เงินไปฝากเงินอะไรเงี้ยอันนี้เห็นนะฮะส่วนเรื่องของการควบคุมปริมาณเงินเป็นเรื่องในเชิงนโยบายซึ่งเขาทำกันในระดับที่อาจจะ เราเข้าไม่ถึงนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาความรู้ได้จากการอ่านความเนื้อหาในหน่วยนะครับผมอันนั้นคือข้อที่2นะครับ นี้มานะข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ยก็เช่นเดิมนะครับก็อยากจะทราบเครื่องมือนะแต่นี้จะเป็นเครื่องมือของนโยบายการคลังละ นะ งั้นช่วยนะฮะให้นักศึกษาช่วยนึกถึงเครื่องมือของนโยบายการคลังนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะผมว่าน่าจะง่ายนะครับงั้นผมให้เวลาสักครู่ครับ ครับ เครื่องมือนโยบายการคลังเนี่ยหลักๆเลยนะอันนี้นึกง่ายที่สุดเลยก็คือเรื่องของการใช้จ่ายของรัฐ นะทำไมเราถึงบอกว่าตัวนี้ง่ายง่ายเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทราบนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีการ ดำเนินโครงการต่างๆนะครับนะตัวนี้แหละเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นดำเนินโครงการต่างๆเนี่ยเพื่อพัฒนานะ ความเป็นอยู่เศรษฐกิจนะของคนในสังคมหรือว่าแก้ปัญหาเนี่ยนะครับเราก็เห็นโครงการที่ออกมาจากรัฐบาลอันนี้แหละเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเห็นว่าโอเครัฐบาลเนี่ยมีการใช้จ่ายนะครับ ส่วน อีกเครื่องมือหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ ทางด้านของรายรับนะครับอันนี้รายรับเนี่ยก็จะเน้นไปที่ถึงแม้จะมีรายรับหลายๆช่องทางเนี่ยเราก็จะคุ้นกับเรื่องของรายรับทางด้านภาษีอันนี้นักศึกษาที่ทำงานแล้วเนี่ยก็ต้องจ่ายนะอันนี้ก็โอเคก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ ส่วนอีกเครื่องมือหนึ่งเนี่ยไกลตัวไปหน่อยนะฮะอาจจะไกลตัวไปหน่อยแต่ก็พอที่จะรับรู้ได้นะครับเพราะว่าพอเราติดตามข่าวเนี่ยก็ จะทราบกันว่ารัฐบาลมีการกู้เงินนะครับ นะไม่ว่าจะพังภายในหรือจากภายนอกประเทศเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ฉะนั้นก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญของนโยบายการคลังครับผม ครับนี้มา ครับข้อก็คือว่าเอาละในเมื่อเราพูดถึงนโยบายการเงินการคลังนะครับนโยบายสุดท้ายก็เป็นนโยบายการค้าก็เช่นเดิมครับผมอยากให้นักศึกษานะครับได้ช่วยกันนึกถึงเครื่องมือของนโยบายการค้าซิว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับ ให้เวลา สักครู่ครับ ครับ ตามเนื้อหาเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องเครื่องมือนโยบายการค้าก็คือการกำหนดราคาขั้นสูงนะการกำหนดราคาขั้นต่ำนะครับส่วนเรื่องของอันนั้นเป็น2เครื่องมือสำคัญที่ผมได้อธิบายไปในส่วนของเนื้อหาส่วนอีก2เครื่องมือเนี่ยก็อย่างเช่นว่า เรื่องของการป้องกันการผูกขาดเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อหาที่อ่านได้ในหน่วยนะครับแล้วก็เรื่องของภาษีเนี่ยอันนี้ก็พูดถึงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะไปพูดถึงตอนที่วิเคราะห์การค้าเป็นการค้าระหว่างประเทศนะครับฉะนั้นเครื่องมือทางด้านนโยบายการค้าเนี่ยก็ ประกอบไปด้วย4ณที่นี้นะครับการกำหนดราคาขั้นสูงขั้นต่ำนะการป้องกันการผูกขาดและการใช้ภาษีครับผม ครับ เอาละตอนนี้เรามาข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนั่นคือ อันนี้ประยุกต์นิดนึงนะฮะประยุกต์นิดนึงนะครับก็อยากจะทราบถึงเรื่องของไอเดียนะครับว่า ในข้อที่5เนี่ยผมก็เลยอยากจะทราบว่า ให้นักศึกษาลองช่วยๆกันนึกๆนะครับว่า แนวคิดนะฮะแนวคิดของการกำหนดราคา ขั้นต่ำนะฮะแล้วก็ราคาขั้นสูงเนี่ย นะคืออะไรนะทำไปเพื่ออะไรนะฮะแนวคิดนะฮะหลักๆนะครับ โอเคครับลองคิดดูครับ ครับทางด้านราคาขั้นสูงเนี่ยนะฮะขั้นสูงก็จะ เราจะมองว่า ไม่น่าจะขายอะไรที่มันสูงกว่านี้นะครับในราคาที่ไม่น่าจะขายในราคาที่สูงกว่านี้ไม่น่าขายที่สูงในที่นี้หมายความว่าไงไม่น่าจะถูกขายในราคาที่สูงกว่า ราคาดุลยภาพ นะนั่นคือว่าต้องการนะถ้าเป็นนี้ก็คือว่ารัฐบาลต้องการให้ขายต่ำกว่าราคาดุลยภาพซึ่งการกำหนดราคาลักษณะนี้เนี่ยต้องการช่วยเหลือใครนะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคครับนั่นก็คือว่าหลังจากที่รัฐบาลพิจารณาแล้วว่าราคาที่ถูกกำหนดโดยตลาดเนี่ยเป็นราคาที่สูงเกินไปเดือดร้อนนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อมากินมาใช้ได้เนี่ยนะครับก็เลยมองว่าโอเคงั้นก็ต้องมีการควบคุมแหละก็กำหนดให้ราคาว่าอย่าสูงกว่านี้นะครับควรจะขายเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับของราคาขั้นสูงนะครับ ส่วนราคาขั้นต่ำล่ะนะฮะราคาขั้นต่ำก็เป็นใน ด้านกลับกันนะครับนั่นคือว่า ก็จะดูว่าราคาที่ถูกกำหนดโดยตลาดเนี่ย ต่ำเกินไปนะครับก็ควรที่จะขายให้มันสูงกว่านี้นะครับไม่ควร จะขายถูก แบบที่เป็นอยู่นะฮะซึ่งรัฐบาลก็จะกำหนดนะให้มีการขายหรือทำด้วยมาตรการใดๆก็ตามอาจจะกำหนดราคาโดยตรงหรือควบคุมปริมาณอุปทานก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อจะทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการนะเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือในฝั่งของผู้ผลิตนะครับคือผู้ช่วยให้ผู้ผลิตเนี่ยไม่ต้องเผชิญกับการขาดทุนนะครับ เนื่องจากราคาสินค้าถูกเกินจนไม่คุ้มค่ากับการที่จะ ผลิตออกมาขายนะซึ่งตัวอย่างที่ผมได้ยกไปในการวิเคราะห์เนี่ยก็คือเรื่องของสินค้า ข้าวนะครับ ครับผมนั่นก็เป็นกิจกรรมที่ผมอยากจะชวนนักศึกษาคิดทั้ง 5 ด้านแต่อย่างนี้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองหาความรู้เพิ่มเติมนะครับซึ่งข้อคำถาม อาจจะ นี้มากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะต้องให้นึกถึงเรื่องของการสอบเนี่ยนักศึกษาจะต้องตอบปัญหาให้ได้มากกว่านี้นะครับ ครับผมอันนั้นก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมในหน่วยที่เขียนไว้นะครับครับผมครับขอบคุณครับ